สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ประมาณที่อากาศค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับดูดิไม่แจ่มใสเลยมีแต่ฝนตกนะครับภารกิจในวันนี้นะครับแฟนที่ดีคือแฟนที่ถ่ายรูปให้ได้แม้แต่ในสภาพอากาศที่ไม่ดีนะครับ challenge มาก challenge มากวันนี้เราจะไปถ่ายรูปเฮเลนกันนะครับด้วย iPhone ง่ายๆนะเป็นเด็กข้างไข่เฮเลนหนึ่งวันอะผมจะไปเป็นเด็กเป็นตากงตากล้องไปถ่ายรูปให้ปกติเฮเลนนี่เหงานะถ่ายรูปกับขาตั้งกล้องคนเดียวนะเออวันนี้ผมจะไปช่วยเฮเลนถ่ายนะครับทุกคนนะหายเหงาขึ้นมาทันทีเลยวันนี้
อืม
วันนี้มาลุคไหน
วันนี้มาลุคน่ารักชายชาย
อ๋ออันนี้คือเราไปถ่ายอะไรโปรโมทหนังเหรอ
ไม่เขาถ่ายรีวิวเสื้อผ้า ไม่แล้ววันเนี้ยปกติอะเขาจะถ่ายกับนี่ไงค่ะตั้งกล้องแต่วันนี้มีแบบผู้ชายมาถ่ายให้ด้วยแล้ว
อืม ผู้ชายคนไหน
แฟน
คนนู้น คนนี้อะวางไหลนะไหลนะ
มี มีคนเดียว มันคือคาเฟ่ลับมากๆ
อ่ะเชื่อละ
ชื่อร้านชิวมั้งไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกอ่ะ
ชื่อร้านว่า
อ่านไม่ออกเดี๋ยวขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือคาเฟ่นี่คือคาเฟ่
ว้า
ไหนเริ่มถ่ายเลยได้ฝ่า
จะถ่ายตรงโน้น
ทางนู้น
ใช่
อะไรตั้งกล้องมาตรงนี้
อืม
แล้วเขามีร้านทำเล็บด้วยเหรอ
ใช่ ดีมาก แต่เขาไม่ทำเล็บอะดูดิไม่ไม่ได้คนทำเล็บ
อืมงั้นเดี๋ยวตั้งกล้องฝั่งนี้เราไม่ได้มีตากล้องอีกคนเราก็ต้องวางอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราไปพากเอาแล้วกันนะ
คือจะให้คนโสดอย่างเราเรามานั่งดูอิจฉาว่ะ
นี่เล็บของเฮเลนนะครับประมาณนี้อันนี้รูปใครเนี่ย
นางแบบเหมือนกันเขาเป็นนางแบบ
อ๋อเขาเป็นแบบนี่รูปประมาณนี้นะครับ
ที่รักไปยืนตรงนู้น ไปตรงนั้น ถ่ายดีๆเลยยายขำเลยเจ็บคอเลยจริง
เอาหนึ่งสองสามโพสนะเอาจะไปไหนเนี่ย เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
เป็นไงเป็นไง น่ารักใช่ไหมล่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ
อ่ะทุกคนไหนดูดิ ทำไมนะ
แต่ตรงนี้ที่รักต้องเป็นขาตั้งกล้องให้เขา
ทำไงทำไง
ที่รักถือนี้นี่ ลูกน่ารักมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนดูอืมแล้วที่รักกดนะ อยู่ประมาณนี้เออ
กลัวกล้องไม่เห็นนี่อ่ะอ่ะ
ได้ได้ได้
อันนี้อ่ะ หนึ่งสอง เนี่ยครับอันนี้คือสภาพปกตินะครับที่ผมต้องไปต้องไปถ่ายให้ก็ไม่รู้หรอกกูถ่ายอะไรไปบ้างอ่ะแต่เขาดูมีความสุขนะดูดิ
ขนาดเล็บหนัก
อ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยนะกูยังไม่รู้เลยกูถ่ายภาพอะไรไปบ้างอันไหนเอากล้องดูดิ เห็นอะไรปะวะไม่
เอียงเรื่อยๆเลย
แขนซ้ายแขนขวาไม่สัมพันธ์กันแล้วเนี่ย
Things just got out of hand.
Quill from Terra. Raised
สามหนึ่งสอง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 สาม
อะดูรูปนะเห็นปะ
อ่า
ดูดิ อะไรไม่น่ารักอะเนาะเนาะ
คือจะบอกว่าผมถ่ายก็พูดได้ไม่เต็มปากอ่ะมันก็ไม่ใช่ผมอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ขาตั้งกล้องเฉยๆ
น่ารักไหม ทุกคนว่าน่ารักไหม
ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว
บ้า
จุดเริ่มต้นความรักนั้นล้วนมาจากใจ
ถ่ายต่อ
ดูดไม่ขึ้น
รู้ป่ะทำไมวันนี้เขามีความสุข
ทำไม
เพราะเขาไม่ได้ขายกับขาตั้งกล้องแล้ว
แต่ก็คล้ายๆอยู่ดีนะมันเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่ของขาตั้งกล้อง
ไม่ที่ร้านก็ถ่ายไง สวยชุดแล้ว
รอ
เฮ้ยที่รักคันนี้น่ารักมาก
ไหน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 
ทุกคนดู
เออว่ะขวดแอลกอฮอล์น่ารักน่ารักมากเลย
แต่น่ารักอะที่รัก
ทำได้คนถ่ายมาเก่งอร่อยนะ
เฮ้ยทุกคนทุกคนภาพนี้น่ารักมาก ชิง จริงๆมันก็เสร็จแล้วแหละรีวิวมันก็มีแค่นี้แหละ
ถ่ายบ้างนี่ถ่ายเขาบ้างนี่ถ่ายนี้หน่อย
มาดิมาดิ
เนี่ยมุมเนี้ยมีได้บ้างแหละ
เฮ้ย หล่อจัง
เอ๊ะได้มีได้บ้างแหละผ่านครับทุกคนผ่านไปเลยไม่เอาละรูปเลย งงกันทั่วประเทศอะ
ถ่ายรูปคู่กัน ยังไงเนี่ย เราบอกว่า ที่เราเราบิดหน้าเขา แซงๆมาแบบเออหมั่นเคี้ยวแฟน
อ๋อแซงๆใช่ไหม ไอ้ดูอันนี้มันมีเรื่องนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกะฆ่าไงตายเลยได้ใช้อะทุกคนได้ใช้
เนี่ย
บอกแล้วต้องมีเป็นขาตั้งกล้องบ้างแหละเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ก็เป็นขาตั้งกล้องอยู่แป๊บนึงเห็นป่าทุกคน
อุ้ยน่ารักมาก
ฮะ
น่ารักมาก ทุกคน น่ารักมากดูดิ
ไหนดูหน่อย
อ่ะ เราเห็นแล้วโอ้ น่ารักเนาะ
ไอ้รูปถ่ายเหรอ
คนถ่ายอ่ะคนถ่ายอ่ะ
คนไทยอ่ะ
Quill from Terra. Raised.
วิน่ารักมากที่รักน่ารักมาก
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่แหละ
เฮ้ยง่ายดีว่ะ
ใช่
ให้วันหลังเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปเยอะๆเลย
เอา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 ขอรีวิวชุดสักร้อยตัวไม่แต่ปกติวันหนึ่งเขาถ่ายเยอะมากเลยนะวันหนึ่งเขาถ่ายสองชุดสามชุดอะวันนี้ชุดเดียวเพราะว่า <laughs> มันตากผ้าไม่ตากมาแล้วแบบฝนมันตกใส่
ฝนตก คนดวงซวยไม่เป็นไรเขาถ่ายในคาเฟ่แล้วไม่เป็นไรครับดูสภาพสภาพอากาศดิ ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่ารูปที่ออกมาเดี๋ยวก็โอเคแหละ
อืม น่ารักอ่ะ อืมยืดได้อ่ะ
ได้ยินเสียงไหมอันนี้ถามจริงได้ยิน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันนั้นเปลี่ยวเหงา
นี่อันนี้คือรูปที่พี่เอาแบบถ่ายให้ มีเยอะมากแล้วถามว่าชอบรูปไหนใช่ปะชอบรูปแรกสุด
ไหนไหนขอดูรูปแรกหน่อยดูรูปแรกเลย
รูปแรกก็คือรูปนี้ <laughs>
เงี้ยทุกทีครั้งที่แล้วผมก็ถ่ายให้ถ่ายมาทั้งหมดยังไม่ได้ว่ะเธอยังไม่ได้ว่ะพอกลับมาถึงบ้านเลือกรูปแรกรูปรูปแรกที่ผมถ่ายไม่ได้ว่ะเธอ อันนี้กลับเลยใช่ไหมกลับเลยใช่ไหม
ใช่ไวมาก
เออ
ปกติถ่ายนานมาก
<laughs> ดีพอไม่มีขาตั้งกล้องเอ้ยเราต้องหลบ
นี่
ส่วนวันนี้ก็ไม่ได้อะไรไม่มีความรู้เลยคลิปนี้มีแต่ความน่ารัก
คนไทยอ่ะ
แค่นี้ก็น่าจะเกินพอแล้วฮะ
เจอแน่ร้อยคาเฟ่
กลับ ร้อยคาเฟ่
ร้อย อี พี
โอ้ยเจอกันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดติดตามไปนะมาแล้วจุ๊บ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 